Kaset 5G podcast สื่อเสียงที่จะนำพาเกษตรกร สร้างเกษตรคุณภาพ ด้วยองค์ความรู้ที่จะยกระดับเกษตรกร ให้เป็นนักธุรกิจการเกษตร ด้วยความรู้ใหม่ๆ จากภาคเทคโนโลยีการเกษตร ที่จะพัฒนาให้เกษตรกร มีชีวิตที่ดี มีสุขภาพที่ดี สร้างผลผลิตที่มีคุณภาพ เพื่อสร้างสุขภาวะที่ดีให้กับผู้บริโภค และทำการเกษตรที่จะช่วยพัฒนาสภาพแวดล้อม ติดตามเรื่องราวเหล่านี้ได้ใน Kaset 5G podcast
ก็พูดถึงเรื่องของการผลิตและการปลูกมาหลายตอนแล้วนะครับสำหรับตอนนี้มันเป็นเรื่องสำคัญเลยนะครับก็คือเรื่อง การขายช่องทางการขายวิธีการขายน้องอ้อม วิธีการขายหรือช่องทางการขายของน้องอ้อมเป็นยังไงบ้างครับ
จริงๆวิธีการขายของเราเนี่ย เราต้องบอกก่อนว่าเราขายโดยไม่ขาย
ฮะ
เราขายโดยไม่ขาย
เป็นไง
คือต้องบอกก่อนว่าวันนี้ครับหลายคนเนี่ยต้องมาถึงอะพี่นึกถึงเนี่ยคนจะมาขายพี่นะ
เออ
มาขายประกันเนี่ย
เออ
เขาจ้องจะขายพี่อย่างเดียวเลยนะถูกต้องไหม
เออเออเออใช่ใช่
พี่ความรู้สึกยังไงความรู้สึกยังไง
เราก็รำคาญไง รำคาญ
รำคาญ
เออ
ใช่ไหมฮะ
เออ
เวลาเราขายโดยไม่ขายเนี่ยเรามองถึงลักษณะของการที่เขาได้เห็นกระบวนการของเรา
อืมอืม
ได้เห็นกระบวนการของเราว่ากระบวนการผลิตเราเป็นยังไง
อืมวิธีการปลูก
นะครับ วิธีการปลูกของเรายังไงการดูแลรักษายังไงเหมือนเขามีส่วนร่วม
เออ อ๋อ
ถามว่ามีส่วนร่วมในตอนไหนล่ะครับมีส่วนร่วมในเรื่อง ของการที่ เห็น เรา
อืม
เคยเห็นเราติดตามไหม
อืม
เคยเห็นเวลาใน Facebook ใช่ไหมครับ
ครับ
จะมีการติดตามเนี่ยเราก็จะทำยังไงให้เขาเนี่ยรู้สึกว่าเขามีส่วนร่วมคือเขาติดตามเขาเห็นแล้วเอ้ยอยากติดตามเลยนะเราติดตามคุณอยู่นะเราติดตามอยู่คุณทำอะไรบ้างผลผลิตคุณออกมายัง
อืม
ผลผลิตคุณรอบนี้เป็นยังไงบ้างอย่างเงี้ย
อืมอืม
อันเนี้ยเราสร้างการติดตาม
อ๋อ
เป็นเรื่องของการ เป็นขายโดยไม่ขาย
ครับ
นะครับแล้วเราจะสร้างสิ่งที่นี้เสร็จแล้วถ้าเกิดเราสร้างเขามีส่วนร่วมได้เนี่ยเราสร้างให้เขามีความเป็นเจ้าของ
ครับ อ๋อมีความภาค
ความเป็นเจ้าของคืออะไรเรา กิน
ครับ
สมมติผมเจอลูกค้าและลูกค้าเนี่ยนะครับเขากินอร่อย
อืม
สิ่งที่เขาต้องทำคือเขาต้องสร้างความเขาเป็นเจ้าของ
ครับ
เป็นเจ้าของเขาคืออะไรบอกต่อไงพี่
อาๆๆๆ
สมมติผมยกตัวอย่างง่ายสมมติมาอู่ทองนะครับ มาอู่ทองแล้วเฮ้ยต้องมาเที่ยวที่ไหนนอกจากไปเที่ยวที่นู่นแล้วเฮ้ยแวะมาที่นี่ไหมชาวบ้านก็บอกเฮ้ยมาเที่ยวที่นี่ไหมที่นี่มีมะเขือสดเชอรี่สามารถไปเก็บเองทานเองกินสดได้เลยนะ
ต้อง อา อา ครับ
อย่างเนี้ยคือการสิ่งที่เราต้องสร้างความเป็นเจ้าของในเรื่องของการตลาดของเรา
มันเหมือนกับเป็นการสร้าง story ให้พืชผลของเราหรือเปล่าผลิตผลของเราเปล่า
มันเป็นส่วนหนึ่งครับเป็นความเป็นส่วนหนึ่งที่สร้าง
ใช่ไหม
story การเล่าเรื่องแต่ของผมเนี่ยนอกจาก
อา
story การเล่าเรื่องเสร็จแล้วเนี่ย
อา
ผมยังใส่ความเป็นเจ้าของไปด้วย story ของการปลูกของผมเป็นยังไง
เออ เออ
ตั้งแต่เล็กเป็นยังไงโตขึ้นมาเป็นยังไงดูแลยัง้ไงการให้การดูแลยังไงการให้ปุ๋ยการให้มูลไส้เดือนการปรุงดินการทุกหมดทุกอย่างเลย
โอ อือๆอืม
เราเป็นการถ่ายทอดด้วยนะครับเวลาเราถ่ายทอดไปเนี่ยเรากลับได้อาจารย์กลับอีกหนึ่งท่านนะครับ
ถ่ายทอดยังไงถ่ายทอดยังไง
ต่างท่านอย่างเช่นบางคนมาสู่ใส่โรงเรือน
เออ
นะครับบางคนมาศึกษาเรื่องของการปลูกทุเรียน
เออ
บางคนมาศึกษาเรื่องของการปลูกมะเขือเทศเชอรี่
ครับ
บางคนมาศึกษาเรื่องของการทำปุ๋ยหมัก
อืม
บางคนมาศึกษาเรื่องของการเลี้ยงไส้เดือนนะครับบางคนศึกษาเรื่องระบบน้ำ
อืม อืม
บางคนมาศึกษาเรื่องระบบการวางแผนการจัดการการปลูกนะครับบางคนมาเรื่องของการดูแลรักษาต้นไม้บางคนเป็นโรคมา
ครับ อืม อืมๆๆหลายหลากหลาย
ทุกคนมีปัญหาเข้ามามันกลับกลายเรามีความเป็นเจ้าของ
อืม
เขาก็มีเจ้าของเขาก็มีส่วนร่วมเขาก็คิดว่าเราเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวเขานะครับเวลาเขาเดือดร้อนเขามีปัญหาเขาเข้ามาหาเรา
อืม อืม เออๆๆๆๆ โอ้ เฮ้ย
ถึงเราไม่รู้นะครับแต่สิ่งที่เราบอกว่าวันนี้เรามีความเป็นเจ้าของหลายคนมาก
ครับ
คนก็มีความถนัดแตกต่างกัน
อืม
เราก็เป็นจุดแลกเปลี่ยนนะครับความรู้
ครับ
ผมไม่ได้บอกจุดถ่ายทอดนะครับ
ครับ
มันอยู่ในตัวของมันเองก็คือจุดแลกเปลี่ยนเหมือนบางคนเจอมาเรื่องระบบน้ำ
ครับ
นะครับเรื่องของเจาะน้ำบาดาลแล้วก็จะมีเครือข่ายแล้วก็มีองค์ความรู้พวกนี้
อืม ก็จะมีคนอื่นเข้ามาให้ความรู้
เข้ามาให้ความรู้และขายถ่ายทอดนะครับอันนี้เรามองถึงการทำสตอรี่อย่างนี้นะครับนอกจากการที่เราจะเล่าเรื่องผลิตภัณฑ์เราแล้วเนี่ย
เออ อืมๆ ครับ อืม
เรายังมีเรื่องของการแลกเปลี่ยนด้วย
อืม
นะครับอันนี้คือการสร้างความมีส่วนร่วม
อืม
เราถือว่าประเทศไทย อยู่ในคนอยู่ในประเทศไทยก็คือพี่น้องเราหมดทุกคน
อืม ครับ
อันนี้คือการสร้างที่บอกว่าขายแบบไม่ขายนะครับ
อืม
เพราะว่าเราตั้งใจว่าสินค้าที่เราออกมาเนี่ยเป็นสินค้าที่มีคุณภาพ
ครับ
เราเหมือนไว้ปลูกไว้กินเองนะครับ
ครับ
แค่เขาไม่ได้มาปลูกแต่เขามาให้ปัจจัยในการปลูกแล้วก็เอาผลผลิตไป
อา
นี่คือความเป็นเจ้าของในเรื่องของการตลาดที่ขายแบบไม่ขาย
โอเค อันนี้เราคุยกันถึงเฉพาะขายผลสดเนาะ
ขายบนสด
เดี๋ยวตอนหน้าเราจะมาคุยกันเรื่องของ การแปรรูป
ครับ
โอเคไหม
โอเคครับ
นะโอเคถ้างั้นเดี๋ยวตอนหน้าเรามาเจอกันอีกทีเนาะอ้อมเนาะ
ครับผม
สำหรับผู้ที่สนใจนะครับอย่าลืมกดติดตามกดไลค์และกดแชร์ให้เราด้วยนะครับสำหรับวันนี้ Kaset 5G podcast ลาไปก่อนสวัสดีครับ